สวัสดีครับ ตี้หันอยู่นี่คือกะปินะฮะ นี่ครับ โอ้โห กะปิชัดๆ เลยครับ เคยเป็นตัวๆ เลยนะครับ นี่ครับ นี่เฮาจะตำน้ำพริกกะปินะครับ สูตรพิเศษ สูตรไก่ชาววังนะครับ มาผ่อกั๋นเลยครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องลุงไก่ตะลอนทัวร์แหมช่องนึ่งนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตวยนะครับ ครับผม นี่ครับ กะปิเนี่ยครับ เอามาคั่วนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ คั่วให้มันหอมนะฮะ คั่วให้กะปิหอม นี่ ใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ อย่าหื้อไหม้นะครับ ห้ามให้มันไหม้ คั่วให้มันหอม นี่ แหม หอมแล้ว ใส่น้ำไปครับ นี่ นิดหน่อย โอ้ หอมครับ หอม ปิดครับ โอเค เรียบร้อยครับ กระเทียม พริกขี้หนูครับ ใส่ไป น้ำตาลทรายครับ 1 ช้อน ช้อนครึ่งนะครับ ผงนัวนิดหน่อยหรือตามชอบนะครับ น้ำต้มสุกครับ มะนาว ชิมครับ โอเคแล้วครับ รสชาตินี้ครับ หวานเปรี้ยวกำลังดี เขือพวงครับ พริกขี้หนูครับ ชอบเผ็ดก็ใส่ไปนะครับ เรียบร้อยครับ ครับน้ำพริกกะปิขาดไม่ได้นะครับต้องมี ทอดไข่ชะอมนะครับหรือทอดไข่ผักละนะฮะ น้ำปลาครับ เกลือนะครับหมูนี่ง่ายๆเลยครับหมักแค่เกลือก็ ลำแล้วครับ นี่นะครับเกลือ อย่าไปทอดนะครับ มันต้องไปพิสดารใส่ซอสใส่อย่างนะครับใส่แค่เกลือนี่ก็จบเลยครับ โอเค เรียบร้อยครับโอ้โหน่ากินขนาดเลยครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกกะปิธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ ผ่อดู น่ากินขนาดเลยครับ นี่ครับ นี่ ผ่อให้ก่อน อันนี้
ครับ ก็มีไข่ทอดใบชะอมหรือผักละนะครับ ครับ ก็มีแค่นี้ ก็มีหมูทอดด้วยนะครับ ครับผม
โอ้ น่ากินครับวันนี้ครับ ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ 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 เจอกันใหม่เนาะครับ